สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชม หนึ่ง คันนะครับ วันนี้เป็น Nissan Sunny นะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าหก เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ออโต้นะครับ ใครสนใจลองมาชมกันดูเลยนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งาน สีสันใช้ได้เลยครับ ภายในก็สวยงามนะครับ สภาพเดิมบางพร้อมใช้ ลองชมดูได้เลยนะครับ ราคาที่เปิดมา สามหมื่นเก้าร้อย บาท ขอร้องว่าอย่าต่อกันเลยนะครับ ซื้อได้เลยคันนี้ สภาพภายในใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าซะด้วยนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่อึดทนถึกอยู่เหมือนกันนะครับ อะไหล่มีแน่นอนนะครับ ลองหาข้อมูลได้ใน Sunny Club นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ธรรมดานะครับ กับราคาแบบนี้ใครได้ไปถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้งานได้สบายๆ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือไม่นะครับ ในสภาพและราคาแบบนี้ดูรถได้ที่กรุงเทพนะครับ ย่านบางแคเพชรเกษม ครับผม ราคาแบบนี้ สีแบบนี้ สภาพนี้ ใครได้ไปใช้งานก็คุ้มอยู่นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ ใช้งานได้ดีปกตินะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่เน้นแค่หารถเอาไว้ใช้งานนะครับ เวลามีคนถามก็หารถใช้งาน หารถใช้งาน นำเสนอให้แล้วครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามเลยนะครับ ไปทดลองขับได้เลย ราคานี้ไม่ต้องต่อแล้วครับ ซื้อได้เลยครับ สามหมื่นเก้าร้อย บาท โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยพี่น้องเห็นรถสวยๆไว้ใช้กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบหัวฉีดนะครับ